ทศชาติชาดก เรื่อง มหาพรหมนารทะ ผู้ยิ่งด้วยอุเบกขาบารมี ตอนที่สอง จากตอนที่แล้ว เราจะได้ศึกษาเรื่องของอุเบกขาบารมี ว่าเป็นสิ่งที่จะต้องกระทำอย่างยิ่งยวด เพราะเล็งเห็นถึงอุปสรรคสำคัญ นั่นคือความมีใจเอนเอียงต่อสิ่งที่มากระทบ ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ก็ตาม ทำให้ใจของเรา กระเพื่อมขึ้นขึ้นลงลง ด้วยความดีใจหรือเสียใจ อุปมาเหมือนแผ่นดิน ย่อมวางเฉยต่อสิ่งที่ราดรด ไม่ว่าสิ่งนั้นจะสะอาด หรือโสโครกเพียงใดก็ตาม การสร้างอุเบกขาบารมีนี้ จึงเข้าทำนองว่า ยอมตาย ไม่ยอมหวั่นไหวอย่างเด็ดขาด อุเบกขาบารมีจึงหมายถึง ความพยายามอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อฝึกให้ใจของตนหยุดนิ่ง จนไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ต่างๆหรืออุปสรรคใดๆ ทั้งที่น่าชอบใจและไม่น่าชอบใจ วิธีบำเพ็ญอุเบกขาบารมี คือวิธีรักษาใจให้เป็นกลางทำได้โดย 1. พิจารณาให้เห็นความเป็นจริงของโลก 2. วางใจเป็นกลางในสรรพสัตว์ทั้งหลาย 3. พิจารณาถึงกฎไตรลักษณ์ 4. พึงเว้นบุคคลที่มีใจไม่เที่ยงธรรม 5. มองประโยชน์ส่วนรวม 6. มันเจริญภาวนาเป็นเนืองนิด เมื่อเราเข้าใจภาพรวมของการบำเพ็ญอุเบกขาบารมีพอสมควรแล้ว จะขอน้อมนำประวัติการสร้างบารมี ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะที่ทรงเสวยพระชาติเป็น มหาพรหมนารทะ ผู้ยิ่งด้วยอุเบกขาบารมี ให้ปรากฏเด่นชัด แต่ก่อนที่จะกล่าวถึงเหตุการณ์ เมื่อครั้งทรงเสวยพระชาติเป็นมหาพรหมนารทะ จะได้เล่าถึงมูลเหตุที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเรื่องราวดังกล่าว โดยมีที่มาดังต่อไปนี้ ย้อนไปในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ในสวนตาลนม ทรงปรารภถึงการทรมาน ท่านอุรุเวลกัสสปะ ผู้มีความเห็นผิด โดยพระองค์ ได้ทรงทำลายพยศ จนท่านชฎิลอุรุเวลกัสสปะ หมดทิฏฐิมานะ กลายเป็นผู้มีความเห็นถูกต้องได้ในชาตินี้ แต่ก็ยังไม่น่าอัศจรรย์ เมื่อเทียบกับพระชาติที่พระองค์ ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ก็สามารถปราบกษัตริย์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิด ได้สำเร็จมาแล้ว ขอเชิญทุกท่าน โปรดติดตามเรื่องราว ที่จะได้กล่าวดังต่อไปนี้ เมื่อกัมปนาทแห่งพระสุธา ที่ไหวสะเทือนเตือนให้มนุษย์เทวา ได้รู้ว่า บัดนี้พุทธญาณแห่งพระสมณโคดมบริบูรณ์ ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ในเวลาต่อมานั้นเอง ภายใต้พระวรกายที่นิ่งสงบ ไร้การเคลื่อนไหวใดๆ ใต้โคนไม้ศรีมหาโพธิ์ของพระพุทธองค์ กลับคลี่ขยายข่ายพระญาณอันบริสุทธิ์แห่งพระเมตตา ครอบคลุมไปทั่วภพสาม ทันใดนั้น วาจาสัตย์ปฏิญญา ที่ได้เคยให้ไว้กับพระเจ้าพิมพิสารที่ว่า ทันทีที่เราได้ตรัสรู้ธรรม เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เราจะกลับมาเทศโปรด ให้พระเจ้าพิมพิสาร ได้ตรัสรู้ตามด้วย ก็ผุดขึ้นมากลางพระทัย พระองค์จึงทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ว่า จะเสด็จไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารณแคว้นมคธ เพื่อจะทรงเปลื้องปฏิญญา ที่ได้เคยให้ไว้กับราชาผู้เป็นใหญ่แห่งแคว้นมคธ ให้สำเร็จผลอย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ ท่ามกลางรอยพระบาทที่ดำเนินไปของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้สร้างความเจริญในธรรมแก่มหาชนโดยทั่ว ให้พบสันติสุขภายใน มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ทุกรอยพระบาทที่เสด็จผ่าน จึงเป็นดุจพื้นดิน ที่ชอุ่มด้วยหยดน้ำ จากเมฆฝนที่กลั่นหยด หลั่งรดเป็นสายน้ำ หยาดรินบนพื้นดินที่แห้งผาก ชุ่มไปทั่วทุกถิ่นที่เคลื่อนผ่าน และบัดนี้ หยาดหยดสายน้ำแห่งธรรมนั้น กำลังจะหลั่งริน ลงสู่แดนใจที่แร้นแค้น หาความเจริญในธรรมมิได้ ของเหล่าชฎิลผู้มากโดยทิฏฐิมานะ แห่งอุรุเวลาเสนานิคม ทันทีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่างพระบาทลงบนแผ่นดินแคว้นมคธ เข้าสู่เขตที่อยู่ของบรรดาเหล่าชฎิล อุรุเวลกัสสปะแล้ว ก็ทรงทราบด้วยพุทธญาณอันบริสุทธิ์ เปี่ยมไปด้วยเมตตาว่า ถ้าจะโปรดเหล่าชฎิลผู้มากด้วยทิฏฐิมานะนี้ การเทศนาเยี่ยงปุถุชนธรรมดานั้น คงมิเกิดผลเป็นแน่ เพราะมากไปด้วยมานะทิฏฐิ ติดอยู่ในใจอย่างหนาแน่น ว่าตนน่ะ บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ขณะนั้น เวลาได้ล่วงเลยมาจนถึงยามเย็นแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จเข้าไปสู่อาสมของชฎิลอุรุเวลกัสสปะ แล้วตรัสว่า ดูก่อนกัสสปะ ถ้าท่านไม่หนักใจ เราขอพักอาศัยอยู่ในโรงไฟสักคืนหนึ่ง ฝ่ายอุรุเวลกัสสปะ ได้กล่าวในเชิงปฏิเสธว่า ท่านสมณะ ข้าพเจ้าไม่หนักใจเลย แต่ในโรงไฟนั้นน่ะ มีพญานาคดุร้ายมีฤทธิ์มาก มีพิษร้ายแรง อย่าเลย มันจะทำให้ท่านถึงตายได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เอาเถิดท่านกัสสปะ บางทีพญานาคตัวนั้น ไม่อาจจะทำให้เราลำบากใจหรอก เราจะขอพักอาศัยอยู่ ในโรงไฟ เพียงคืนเดียว ฝ่ายอุรุเวลกัสสปะ เห็นทีว่าจะปฏิเสธไม่ได้ จึงตัดสินใจอนุญาตให้พระพุทธองค์ ได้เข้าไปพักในโรงไฟนั้น โดยได้ให้เหล่าบริวารชฎิลเดินทางไปส่ง ระหว่างทางที่เดินไปนั้น พวกชฎิลต่างก็พูดกันสนุกปากว่า มีฤทธิ์มากนักหรือสมณโคดม ท่านทั้งหลายคอยดูเถอะ มิพ้นราตรีนี้แน่ พวกเราทั้งหลายนะ คงได้เห็นอะไรสนุกสนุกเป็นแน่ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จเข้าไปสู่ภายในโรงไฟที่เงียบเชียบนั้นแล้ว ทรงประทับนั่งคูบัลลังก์ ตั้งพระกายตรง ดำรงพระสติมั่น ทันใดนั้นเอง พญานาคได้เลื้อยออกมาบังหวนควันใส่พระพุทธองค์ด้วยความโกรธ เพราะไม่พอใจที่พระพุทธองค์ เข้ามายังที่อาศัยของตน การประลองฤทธิ์ ระหว่างพระพุทธองค์และพญานาค จึงได้เกิดขึ้นในคืนนั้น รุ่งขึ้น เหล่าชฎิลทั้งหลาย ต่างพากันไปยังโรงไฟ และพูดคุยด้วยอาการยิ้มเยาะเย้ยถากถางพระพุทธองค์ ชฎิลท่านหนึ่งกล่าวอย่างมั่นใจว่า บัดนี้นะ พระสมณโคดม คงกลัวจนเผ่นหนีไปมิกล้าอยู่แล้วกระมัง จะมีใครล่ะ กล้ามาสู้กับพญานาคได้นะ ชฎิลอีกท่านหนึ่งกล่าวเสริมว่า หรือมิฉะนั้น ก็คงถูกพญานาคบังหวนควันใส่ จนดำไหม้เป็นตอตะโกแล้วแน่เลย ส่วนว่าเหตุการณ์ทั้งหมด จะเป็นไปอย่างที่พวกชฎิลคิดไว้หรือไม่ ผลการประลองฤทธิ์ระหว่างพระพุทธองค์กับพญานาคที่ดุร้ายนั้น จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป